สบายดี สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคน บ่ว่าจะเป็นฝั่งลาว ฝั่งไทย และต่างประเทศ มาພົບພໍ້ກັບຊ່ອງสาวแพง ตอนนี้พี่น้องก็ยังอยู่ในช่วงเป็นแม่ลูกอ่อนพี่น้อง กะบ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ย เอาแต่ลูกอยู่เฮือนอยู่ซาน กะสิเจอสาวแพงบ่ได้กะสิเจอแต่หน้าลูกสาวแพงแล้วเนาะ สาวแพงบ่ได้ไปไสพี่น้อง ตอนนี้กำลังกินนมเนาะ สอพี่น้องเอ้ย แอบขี้ดื้อเนาะ ไห้นี่ คนขี้ไห้ สบายดีป้าลุงดู คนขี้ไห้นี่ ขี้ไห้ กินหลาย เหี่ยวหลาย เปลืองทั้งนม เปลืองทั้งแพมเพิร์ส ได้ยินบ่ลูกแม่เว้า หึ ได้ยินบ่เว้า หึ ได้ยินบ่แม่เว้า บ่ลูก คือหัวน่ะ แม่เว้าคือหัว หึ กินจั่งใดก็บ่อิ่ม กินอิ่มแล้วก็ซอไห้ คนขี้ดื้อนี่ หึ คนขี้ดื้อบ่ หึ นี่ก็ครบ 3 อาทิตย์แล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ฮอดบ่ หาก็ 10 มื้อนี้ก็วันที่ 2 พี่น้อง หาก็ 18 มื้อพี่น้อง ขี้ไห้ คนดื้อ นะลูก หึ ดื้อบ่ จะดื้อบ่ลูก จะดื้อบ่ กินนมก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย ชงนมก็บ่ทัน เว้านำป้าลุงดูลูก เว้านำป้าลุงดู ສະບາຍດີລູກ ສະບາຍດີດູ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີລູກເອີຍ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ແນມເບິ່ງກ້ອງບໍ່ລູກບໍ່ ຄືເຫັນຮຸ່ງເນາະລູກເນາະ ແຕ່ກໍຄືຊິຍັງບໍ່ເຫັນດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກິນຫຼາຍຄົນນີ້ເນາະ. ພໍ່ຈະໄປໃສລະ? ພໍ່ຈະໜີປະແລ້ວ ຈະຂີ້ໄຫ້ຫຼາຍ ແມ່ນບໍ່ລູກ? ພໍ່ໜີປະແລ້ວ. ທີ່ຫຍັງ? ຊິເບິດແລ້ວເຕົ້ານີ້ກະ ໃຫ້ພໍ່ມັນສົ່ງໃຫ້ໃໝ່ເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ເບິດມືກະ ພໍບໍ່? ກິນເກັ່ງຫຼາຍ. ພໍ່ເຈົ້າຍັງຫາເງິນບໍ່ໄດ້ນະລູກເນາະ. ນົມເກືອບແພງ ແພມເພີດເກືອບເປືອງລູກນີ້. ຂີ້ໄຫ້ກໍເພາະຂີ້ໄຫ້ ຄົນຂີ້ໄຫ້ ຄົນຂີ້ໄຫ້ນີ້ນາ. ພໍບໍ່ລູກ? ພໍເນາະ.
อิ่มเลย หืม เป็นหยัง กินอิ่มก็ยังหาย วิธี โดย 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 มา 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 กินนมแล้วก็ยังสอ เฮ้ย เฮ็ดตาโลดเฮ้ย เฮ้ย ดังปึ้งแท้เฮ้ย กินอิ่มแล้วก็ลงหึ เอ้า แล้วแต่
ยังบ่ได้ปลูก อีกอย่าง ต้องบ่ใกล้
กินอิ่มแล้ว อย่าสอแม่เด้อลูกเด้อ สะอึก สะเอะบ่ลูก กินอิ่มแล้วก็สะเอะเนาะ นะลูกเนาะ นั่น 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 พี่น้องสงสัยอยากอยู่กับพ่อนะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งอัมโบบ่ลูกบ่
เนี่ย
เดือนหนึ่งจัง ออกไปเนาะ
ไปเบิ่งอย่างเงี้ย
อัมโบ
เองบ่
ควาย
ไม่ใช่
เด้ห้องอยู่ฮะควายงัวนะ แบ่บ่อัมโบบ่อ่ะ ดู
เก่งดิ้นเก่งเบิ่ง
สับตีจนออก
อย่าซกมวยนะ
คันว่ากลางคืนนี่ก็โป้งลงนี่เป็นมือนี่ หยุมโลด
ใช่มาได้อู่นะ
ยังเขายังบ่ทันส่งยังมาเลย
จะสั่งอะไรวะ
สั่งนะ
จะส่งน้ำนะ
ยัง
เขาว่ามือได้มาก็
เขาว่าอะไรส่งบินมาให้สั่งอู่มาให้เพิ่นนะพี่น้องเนาะ เพิ่นบ่อยู่พี่น้องเพิ่นให้อุ้มตลอดแบบนี้ เมื่อยเด้อพี่น้องเนาะ
บ่อยู่บ่ บ่อยู่บ่
หนวดนาน
บ่อยู่บ่ บ่อยู่บ่ หืม บ่อยู่บ่ อ่ะ ให้คลิปบอก
สบายดี
สบายดีเด้อพี่น้อง นี่ เพลงน้อย เพลงน้อยนี่
มืดได้นี่
พูดบ่
เจ้าหนังมืด
โอ้ <coughs> ขนาดน้ำไม่หนีพี่น้องเลย ขนาดอาบน้ำกำลังไปสิไปอาบน้ำ มานอนนี่ให้ บ่าวตาว่าปากกระจับใช่ปากกระจับ
นี่ เอาบ่ตาเลยเฮ็ดได้ซะบ่
เห็นในโทรศัพท์
เออ
ปากกระจับคือเมย์ว่าใช่เฮ้ยเมย์คือเหมือนปากกระจับ
ปากเวอบ่แม่
แม่ปากเบือ ลูกปากกระจับ
ปากเวอปากกว้างแม่
นี่ปากกระจับ
ใช้ลูกปากกระจับนะ
ผู้ชายปากกระจับยืด เหมือนน้องปูปลาน้องปูปลาพูดปากกระจับ
แบบ
นี่ ตึงตึงตะตึงตึงตึงตะตึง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 ตะตึง
แบบนี้แหละมันจึงติดมือนะทั้งแม่ ทั้งแม่เฒ่าทั้งโผสิงอยู่ กลางคืนก็ต้องได้ลุกมาอุ้ม แม่ก็อุ้มทั้งรับเลย
จักจากหาเบิ่งอย่างเนาะ
เฮ็ดคือเพิ่นเห็นนี่แหละตาเพิ่นน่ะ
เห็นล่างๆจักเนาะ
นางล่างเว้น เลือดออก จะจูบนะหนวดนะ น่ะลูกยังอันนั้นซ้ำ
อยู่สองคนพี่น้องเอ้ย ทำไมเราไปน้ำไผตอน
จัก
จะบอกได้ย่างเมื่อย่างไป
พี่บ้าเขาสิย่างได้ไปไกลนะ ย่าลูกน้อง เรามาแหวงประจัง
ลูกน้องพักแถวนี้บ่
เอ้าโรงงานโอกาสเห็นบ่ครับตัวไปตลาดตัวเบนเมื่อวานนี่
เห็นทำบ่ได้แล้วคือบ่ย้ายมาอยู่โรงงานพี่ซะ
เอ้ามันยังบ่ทันนั่นแล้ว
เข้ามาแล้วล่ะเราสิย้ายมาอยู่พี่บ่
พังเบิ่ง
เราก็ต้องย้ายมาอยู่พี่แหละเนาะ
แล้วแต่หัวหน้าเพิ่น
สิย้ายก็บ่ย้ายเนาะหำเนาะแสดงว่าหำ ให้เอามาออกมาหำแล้วนี่
มีเงินจ้างแล้วบ่
ฮะแต่ละล้าน
2 ล้านแล้วได้
ล้าน
บ่ได้แล้วบ่
ฮะ
อากาศเป็นจั่งใดมื้อนี้ ร้อนบ่จ๊ะวะอย่า ร้อนบ่จ๊ะวะ อย่าเฮ็ดหนวดหั้นนะ
ฮ้อน <laughs> ฮ้อนแล้วเนาะฮ้อนได้มื้อนี้นะ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนเปิดรถมันเปิดกระจกก่อน
อากาศก็เปลี่ยนไวๆเนาะ
แม่น
วานนี้ยังลมยังหนาวเด้พี่น้อง
เจ็บหัว ข้อยสิมาเอาที่นอนก่อนเมื่อที่นอนก่อนมื้อนี้ บ่ไหวแล้ว มาเก็บเครื่องก่อน เดี๋ยวหาซื้อกับข้าวญี่ปุ่นมากินเลย
สิไปเดี๋ยวนี้
อาบน้ำก่อน
เอาขี่หยังไป
ขี่มอไซค์
สิเอามอเตอร์ไซค์เนี่ยมา
บ่ อ้ายมาให้ตอนแรก แต่ว่ามาเก็บไปก่อนน่ะนะ มาเก็บไว้เป็นบางส่วนก่อน ม้วนใส่ม้วนใส่แล้วก็ให้เจ้ามาเลือกเอาบัด
โห
เอ้าดีๆนะ สิเอาลูกทะ เจ้าเก็บเสื้อผ้าบัด
นั่นน่ะ
ชกมวยได้บัด
จะเป็นไปจัง
ไป
อ่ะเราสิปิดคลิปเด้อพี่น้อง ให้เพิ่นไปอาบน้ำก่อนพ่อเพิ่นก็ กล่อมลูกชายนอนก่อนเด้อจะไปอาบน้ำเด้อ
สิมานอนก่อนบ่ไหวป๊อเจ็บปวดคิง
เป็นหยัง
ปวดปวดคิงนะ
จะโอ่งเพิ่นคืนเนี่ยบ่
บ่นี่
บ่นอนนี่ มันคือธรรมดา
เอ้าสั่งก็เอาแท้เอานี่ของเพิ่นนะ
บ่ข้อยนอนไม่ได้ข้อยก็บ่ได้เจ็บคิง
แม่นบ่ เห็นแล้วนี่ นี่ดิ คนหัวล้าน
อ่ะพี่น้องบรรยากาศมื้อนี้กันเนาะ โอ้ แดดพี่น้องอ้ามาก่อน ชายเพิ่นเอามาอยู่นำเนาะพี่น้องเนาะ นอนเผาเฮือนอยู่นี่เลย บ่ฮ้อนบ่ลูกไปอยู่ห่มไป หนาวก็อยู่นี่ฮ้อนก็อยู่นี่เมื่อคืนก็นอนอยู่นี่ บรรยากาศมื้อนี้ก็ฮ้อนนะพี่น้องเนาะวานนี้ลมลมลมจนหนาวพี่น้อง หนาวเลยวานนี้มื้อนี้ อากาศเปลี่ยนไปฮ้อนนะพี่น้องเนาะ อยู่สองคนนะพี่น้องเงียบๆมื้อนี้ฮะ สะแพงก็สิได้ขอปิดคลิปนะเพียงเนาะสุดท้ายนี้สะแพงก็ขอขอบคุณขอบใจนำพ่อแม่พี่น้อง FC นะพี่น้องเนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาให้กำลังใจสะแพงตลอดมาพี่น้องถ้าสะแพงเฮ็ดผิดพลาดประการใดพี่น้องว่าบ่ถูกบ่ต้องบ่จบบ่งามคลิปนี้สะแพงก็กราบขอโทษขออภัยนำพ่อพี่น้อง FC หลายๆพี่น้อง สุดท้ายนี้สะแพงก็มีแต่คำอวยพรอวยชัยให้พ่อพี่น้องจงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีอ่ะคลิปนี้สะแพงก็กราบสบายดี